สวัสดีครับพี่น้อง พบกันอีกครั้งหนึ่งกับชัยทอล์กชาแนลนะครับ รอบดึกๆนะก่อนนอนนะครับ พอดีมีประเด็นที่จะมานำเสนอ FC ทุกท่านเนาะนะครับ เรื่องของการ ที่จะช่วยเหลือลุงพลป้าแตนเนาะหรือว่า ยูทูบเบอร์ทั้งหลายหรือว่าทนาย นะครับหรือคนที่ อยู่สายลุงพลนะผู้หวังดีนะครับไม่ว่าจะเป็นปู่ มหามุนีเฮียเดหรือใครมั่งอะนะครับที่มาคอยเป็นกระบอกเสียงคอยช่วยเหลือลุงพลป้าแตนนะครับ หรือว่าจะช่วย ช่องของผมนะครับตอนนี้ยอดผู้ติดตามยังไม่ถึงหมื่นนะ <laughs> นะครับ คือเรื่องของเรื่องนะไม่ต้องไปบริจาคอะไรกันนะ เดี๋ยวมันจะเป็นประเด็น เป็นช่องว่างนะครับที่จะ ส่งผลไป ถึงลุงพลป้าแตนอีกนะครับเพราะว่ามันมีผู้ ที่ไม่หวังดีอยู่นะคอยที่จะ ทำร้ายอยู่นะครับ ก็ไปดูเอาว่าใครนะครับตอนนี้ที่คอยถล่มลุงพลป้าแตนอยู่นะครับ วิธีการง่ายๆนะครับพวกเราก็ ไปติดตามนะครับ ในช่องของ YouTube หรือว่าเพจ นะครับของบุคคลที่ คอยช่วยเหลือลุงพลป้าแตนเนี่ยนะครับเพราะว่าเงินพวกนี้มันก็เป็นเงินมาจาก ต่างประเทศนะ มาจากอเมริกานะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือเพจเนี่ย นะครับ ถ้าคนติดตามเยอะๆนะครับมียอดวิว มีคนดูเยอะๆนะครับ รายได้มันก็เยอะนะครับเดือนหนึ่งก็6หลัก7หลักนะครับ พูดง่ายๆว่า เราแทบจะไม่ต้องเสียเงินออกจากกระเป๋าสักบาทนะครับ แค่เรานั่ง กดนะครับติดตามกดไลค์คอยดูนะครับเอาใจช่วยนะ คนที่เรารักนะคนที่คอยช่วยเหลือลุงพลป้าแตนเนี่ย นะครับอย่างช่องของผมก็กด ไลค์กดติดตามกดแชร์เยอะๆอย่างเงี้ยช่องทนายตั้มช่องทนายรัชพล ช่องใครบ้างอ่ะ ที่คอยให้กำลังใจที่คอยให้คำปรึกษา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎหมายเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นประโยชน์นะครับกับลุงพลป้าแตน นะครับ ก็พวกเราก็ สามารถช่วยกันได้ทางนั้นนะครับอย่าไปเอาหมายเลขบัญชีไป ทำโน่นนี่นั่น นะเดี๋ยวมันจะส่งผลมาเรื่องของ เงินบริจาคหรือว่า คำครหา นะฮะที่ พูดง่ายๆว่ามันก็มี สายดำมานะครับ คนที่เขายังมีความคิดอิจฉาริษยา ที่ไม่รู้จัก อริยสัจสี่อิทธิบาทสี่พรหมวิหารสี่อะไรพวกเนี้ย นะครับที่ยังไม่รู้จักปล่อยวางนะ ก็มันก็มีอยู่เยอะนะครับก็ เราก็ต้องทำใจเราก็ไม่ต้องไปทะเลาะกับใครนะครับคิดดีทำดี นะครับพูดดี นะครับแล้วสิ่งดีๆมันจะตามมาหาพวกเรานะครับเราก็ถือว่าช่วยกันทำบุญ ง่ายๆนะครับง่ายที่สุดแล้ว โดยที่ไม่ต้องไปถูกใครตรวจสอบอะไรเลย มีโทรศัพท์คนละเครื่องมีอินเทอร์เน็ตก็ นะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ คนที่จ่ายเงินก็คือต่างประเทศ นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการช่วยเหลืออีกทางหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้คดี ลุงพลป้าแตนเนี่ยก็เยอะ นะครับทนายที่มาคอยช่วยเหลือนี่ก็ต้อง กินต้องใช้ นะครับ เราเองที่มีมันสมองอย่างผมเองก็ นะ จากประสบการณ์จากที่เคยเป็นวิทยากรจากที่เคยเป็น ทำงานทางด้านกฎหมายกับสภาทนายความมาก็ มีเรื่องราวอะไรที่มันจะเป็นประโยชน์กับลุงพลป้าแตนผมก็จะพยายามที่จะ หยิบยกขึ้นมานะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับถึงไม่ได้ช่วยด้วย เงินทองนะครับที่ต้อง โอนไปอะไรพวกนี้นะเดี๋ยวจะเป็นคำครหานะครับเราใช้สติปัญญาที่จะคอยช่วยเหลือกันนะ ช่วยกันทุกๆทางนะครับแต่ทางที่ปลอดภัยที่สุดก็คือทางนี้แหละ นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามอะไรพวกนี้เดี๋ยว เม็ดเงินก็โน่นคนที่จ่ายก็อเมริกาเนาะ นะครับจ่ายเข้าสู่บัญชี นะในเรื่องของ YouTube หรือว่าเพจอะไรพวกนี้อันนี้ก็อยากจะฝากไว้ก่อนนอน นะครับนี่คือสิ่งดีๆมีอะไรดีๆเราก็ มอบให้กัน นะครับ ส่วนเรื่องของ ข้อกฎหมายเรื่องคดีความอะไรก็แก้ไปทีละแผล นะครับมันมีทางเข้าเดี๋ยวมันก็มีทางออก ทุกอย่างมีทางออกเสมอนะครับมีทางแก้เสมอ นะครับเราอย่าหนีปัญหา นะครับเราก็ต้องแก้ปัญหา ใช่ไหมนะครับคนเขาเรียกอะไร คนดีชอบแก้ไขคนจันไรชอบแก้ตัวอะไรพวกนี้นะครับฝากไว้ก่อนนอน นะครับเดี๋ยวก็เจอกันใหม่ขอบคุณมากสวัสดีครับ